ครับ ก็กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้หนุ่มอำนาจพาเที่ยวสิเก็บปลาเหลาเอามาฝากครับพี่น้อง พามาเบิ่งยาสมุนไพรบ้านเฮาครับพี่น้อง ยาสมุนไพรบ้านเฮา เกิดอยู่นำฮั้วนำสวน นำไฮ่นำนาครับพี่น้อง นำคันแทนา นำเดิ่นบ้าน แต่บางทีพ่อแม่พี่น้องป้องปายก็สิเคยพ้อเคยเห็น แต่บ่จักชื่อครับพี่น้อง เดี๋ยวผู้ข้าสิพามาเบิ่ง และสรรพคุณนะครับพี่น้อง นี่คือครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเคยเห็นบ่ครับ สีน้ำตาลครับพี่น้อง สีน้ำตาล เพิ่นเอิ้น ไปเบิ่งต่อ เพิ่นเอิ้นนมราชสีห์ครับพี่น้อง หรือนมสิงโตนั่นแหละครับ นมราชสีห์ครับพี่น้อง เดี๋ยวผู้ข้าสิพาไปเบิ่ง นี่ครับพี่น้อง พอเฮาเด็ดออกปั๊บ ก็สิเป็นยางสีขาวๆ คล้ายๆ น้ำนมนี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นเอิ้นนมราชสีห์ครับพี่น้อง นมราชสีห์ นี่ครับพี่น้อง เป็นยางขาวๆ เลยครับ ยางขาวๆ นี่เพิ่นเอิ้นนมราชสีห์ครับพี่น้อง เป็นนมราชสีห์ นี่ผู้ข้าดึงไว้แล้วครับพี่น้อง นี่คือนมราชสีห์ครับ ผู้ข้าดึงทั้งต้นเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผู้ข้าสิพาไปล้างแล้วก็ไปเบิ่งครับพี่น้อง ว่าสรรพคุณทางยาหลายเด้ครับพี่น้อง ปาพี่น้องมาเบิ่งต่อว่าผู้ข้าสิเอาไปเฮ็ดอีหยังครับพี่น้อง เพิ่นเอิ้นนมราชสีห์ครับพี่น้อง ตัวนี้คือนมราชสีห์ อยู่นำฮั้วนำสวนนำแก่ไฮ่ปลายนามีครับพี่น้อง นำคันแทไฮ่คันแทนา นำฮั้วนำสวนเฮานี่แหละครับพี่น้อง นำเดิ่นบ้านก็มีครับพี่น้อง สรรพคุณทางยาดีเด้ครับพี่น้อง ผู้ข้าก็ได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเก็บมาเล่ามาฝากคือกัน ผู้ข้าเอามาใช้ประโยชน์ลองเบิ่งแล้ว ถ้าบ่ถืกไผก็บ่ฮู้บ่เห็นครับพี่น้อง ผู้ข้าก็เจ็บปวดจนบ่ได้อยู่ได้นอนครับพี่น้อง แต่ผู้ข้ามาลองเบิ่งแล้วก็ถือว่าได้ผลดีครับพี่น้อง ได้ผลดี เดี๋ยวผู้ข้าล้างครับ ล้าง นี่แหละครับพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่าง บางทีเฮากะเคยเห็นแต่เฮาบ่ฮู้ครับว่าสรรพคุณเพิ่นเอาไปเฮ็ดอีหยัง แต่เฮาทุกคนก็มองข้าม ไปมองหาแต่คลินิกหรือว่าร้านขายยาครับพี่น้อง แต่นี่บ้านเฮากะมีประโยชน์ เป็นหยูกเป็นยาครับพี่น้อง เพิ่นเอิ้นนมราชสีห์ครับพี่น้อง นมราชสีห์หรือน้ำนมราชสีห์ สรรพคุณทางยากะหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องบ่ฮู้กะ เข้าไปเบิ่งที่ Google เด้อครับเด้อ เข้าไปถาม Google เบิ่ง อันนี้ผู้ข้าเก็บมาเล่าเอามาฝากครับพี่น้อง เข้าไปถาม Google แล้วเพิ่นสิบอกสรรพคุณผู้เพิ่นเคยใช้เคยทดลองแล้วว่าได้ผล เพิ่นก็แชร์ไว้เพื่อเป็นวิทยาทาน ก็คือผู้ข้าเฮ็ดอยู่ตอนนี้แหละครับพี่น้อง สรรพคุณทางยาก็หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ครับ สรรพคุณทางยา แต่มื้อนี้ผู้ข้าสิเอาไปต้มครับพี่น้อง เอาไปต้ม เดี๋ยวผู้ข้าสิพาไปเบิ่งว่าต้มแบบใดครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง มาฮอดแล้ว ผู้ข้าล้างสะอาดดีแล้วครับพี่น้อง ล้างสะอาดดีแล้ว เดี๋ยวผู้ข้ากะสิต้ม เตรียมหม้อ เตรียมน้ำไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เตรียมน้ำ เตรียมนี่ต้มครับพี่น้อง ผู้ข้าสิต้ม ต้มกะให้น้ำขอดๆ เหลืออยู่จักเคิ่งขวดนะครับพี่น้อง เคิ่งขวดก็คือขวดลิตรเนี่ยครับพี่น้อง ผู้ข้าใส่น้ำเข้าไปประมาณ 3 ลิตรครับพี่น้อง ผู้ข้าใส่น้ำเข้าไปประมาณ 3 ลิตร 3 ลิตร ขวดนี้ก็ 1.5 3 ลิตรก็คือ 2 ขวดครับพี่น้อง ต้มให้เหลือขวดหนึ่งครับพี่น้อง ต้มให้เหลือขวดหนึ่ง ประมาณขวดหนึ่งครับ ต้มให้ได้น้ำร้อน บ่ต้องใส่หยังครับ บ่ต้องใส่เครื่องปรุงหยังทั้งสิ้น ครับพี่น้องป้องปายก็ต้มไว้จั่งซี้แหละครับ ต้มเคี่ยวไว้ เพราะว่าให้ได้น้ำ น้ำก็สิออกมาเป็นสีน้ำตาลครับพี่น้อง น้ำก็สิออกมาสีน้ำตาล ต้มให้เหลือขวดหนึ่งครับพี่น้อง จาก 2 ขวดหรือว่า 3 ลิตร ให้เหลืออยู่ประมาณขวดหนึ่งก็มากินแทนน้ำชาครับพี่น้อง ก็กินดื่มยามมื้อเช้ายามมื้อแลง เป็นน้ำชานี่แหละครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เพราะว่าผู้ข้ามีอาการกรวยไตอักเสบครับพี่น้อง กรวยไตอักเสบ หรือว่าไตอักเสบอะครับพี่น้อง เพราะว่าเยี่ยวกะอาจจะเยี่ยวกะปิดกะปอย ปวดหน่วงๆ ปวดในช่องท้องน้อยครับ ปวดท้อง ปวดมุบๆ ปวดเหน็บๆ ปวดบิดๆ ครับพี่น้อง ผู้ข้าไปหาหมอ เพราะว่าเยี่ยวเป็นเลือดครับพี่น้อง เยี่ยวเป็นเลือดปะปนออกมาหน่อยหนึ่ง เพราะว่าผู้ข้าก้มๆ เงยๆ เพราะว่าก็อาจจะตามวัยพร้อมครับพี่น้อง อาจจะตามวัยพร้อม เยี่ยวมีเลือดผสมออกมา กับปวดท้องบ่พอกับปวดมาข้างหลังครับพี่น้อง ปวด ผมไปตรวจแล้วหมอเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้ยามากินอยู่ดอก แต่ผมกะพอเบิดฤทธิ์ยากะคือเก่าครับพี่น้อง ก็ยังปวดอยู่ ปรากฏว่าคืนหนึ่งผู้ข้าบ่ได้นอนเลย ปวดครับพี่น้อง ปวดแล้วมันสิฮ้อนมาข้างหลัง เพราะว่าโรคไตนี่แฮงคักครับพี่น้อง ผู้ข้าก็คิดเบิ่งแล้วว่า ผู้ข้า <coughs> เคยกินยา ครับเคยกินยาจากโรงพยาบาลกะพอเบิดฤทธิ์ยากะยังปวดอยู่คือเก่าเพราะว่าเหี่ยวกะบ่ค่อยโล่ง การเหี่ยวกะ น้ำกะ ยังคือเก่าอยู่ครับสีกะบ่ค่อยเปลี่ยนแปลง ปรากฏว่า มีผู้เฒ่าบอกผู้ข้า ผู้ข้าก็เลย ค้นหา ผู้ข้าบ่ฮู้ดอกแรกๆว่านมราชสีห์เป็นจั่งใดผู้ข้าก็ เห็นอยู่ข้างบ้านปรากฏว่ามันตรงกัน ผู้ข้าเข้าไปเสิร์ชไปเบิ่งใน Google ก็ ถูกต้องครับผู้ข้าเลยมาต้มน้ำกิน กินคือน้ำชาครับ กินพอมันเย็นก็ ว่างๆก็กินไปเรื่อยๆครับพี่น้องกินไปเรื่อยๆยามมื้อเช้ามื้อแลงปรากฏว่าคืนนั้นผู้ข้ากินไป2แก้วครับพี่น้องผู้ข้าต้มกินแล้วประมาณ2แก้ว2แก้วปรากฏว่า บ่เกิน30นาทีครับพี่น้อง อาการเจ็บปวดท้องปวดบิด กะโล่งครับพี่น้องโล่งปรากฏว่าผู้ข้าก็นอนหลับนอนได้นอนครับพี่น้อง แล้วความปวดก็หายไปปรากฏว่าเหี่ยวครับพี่น้องเหี่ยวจากสีน้ำตาลก็ค่อยๆจางมาเป็นสีขาวครับพี่น้อง จางมาเรื่อยๆจางมาเรื่อยๆจนเป็นสีขาวโรคปวดโรคบิดกะรู้สึกว่าส่วงเซาครับพี่น้องผู้ข้าก็เลยมาต้มเบิ่งผู้ข้าคิดว่ายาสมุนไพรบ่น่าจะเกิด โรคแทรกซ้อนอีหยังหรือว่าเป็นอันตรายหยังเพราะว่าเป็นพืช ครับพี่น้อง ทั้งวิทยาศาสตร์ทั้ง การแพทย์ ชาวบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง หมอชาวบ้านหรือว่ายากลุ่มยาสมุนไพรเพิ่นก็แนะนำอยู่แต่ว่าก็ใช้ได้หลายอย่างนะครับทั้งใบทั้งรากทั้งลำต้น ก็สิใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างอยู่ก็เข้าไปเบิ่งที่ Google ไปถามเบิ่งเด้อครับเด้อแต่ว่าผมเอามาต้ม เพราะว่าเพิ่นขับ ปัสสาวะครับพี่น้องขับปัสสาวะ หรือว่าเกี่ยวแก่กับ ลำไส้ทางเดิน ทางเหี่ยวเฮาเนี่ยครับอักเสบ แก้ไขได้ครับพี่น้องแก้ไขได้ ซอยเฮาได้ ครับพี่น้องผู้ข้าพอได้ผล ผู้ข้าก็อยากเก็บเอามาเล่าเอามาฝาก พี่ฝากน้อง ครับพี่น้อง ก็คือจั่งซี้แหละครับพี่น้อง ผู้ข้าสิปลูกสมุนไพรไว้เด้อครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ก็คือจั่งว่านหางจระเข้นี่ครับสรรพคุณทั้งยาประเภทใดแบบใด ไฟไหม้น้ำร้อนลวกหรือเป็นแผลเป็นหนองกะเกิดประโยชน์เอาไปสระผมก็ได้ ครับเอาไปทำจงทำเจลก็ยังมีประโยชน์ครับพี่น้องก็คือกันนั่นแหละครับพี่น้องหรือใบมะขามต้มน้ำอาบจั่งซี้นะครับพี่น้อง หรือว่า ต้นใต้ใบจั่งซี้แหละครับหรือว่าต้นใต้ใบนี่ลูกใต้ใบนี่ สรรพคุณทั้งยาว่ามีหยังแหน่เป็นจั่งใดแหน่ นี่แหละครับ สิ่งที่ ควร แนะนำพี่น้องผมแนะนำก็คือเขาไปถามที่ Google ครับพี่น้องไปถามที่ Google เพิ่นเบิ่งว่า พืชสมุนไพร แบบใด รักษาอาการหยังแน่ครับพี่น้องหรือเขาไปถามที่ อำไพภูเวศครับพี่น้องสมุนไพรของไทย เพิ่นวิจัย อำไพภูเวศครับพี่น้อง ภูเบศครับพี่น้องภูเบศอำไพภูเบศครับพี่น้องเขาไปถามเบิ่งครับ search Google เข้าไปหรือว่าถาม กดไม่ถามกะเดี๋ยวเพิ่นสิบอกหรือแนะนำครับพี่น้อง ผู้ขาก็โตจริงเสียงจริงครับผู้เฒ่า ครับพี่น้อง หน้าตาแนวนี้บ่ตัวบ่ต้มครับพี่น้องลองเบิ่งแล้วครับ <coughs> แดดครับพี่น้องแดดร้อน ก็คือจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องก็คือจั่งซี้บางคนก็สิเห็นว่าเป็นดอกไม้ครับพี่น้องเป็นดอกไม้ ครับเป็นดอกไม้ แต่ทางสมุนไพร โอ้โหดีครับพี่น้องผู้ข้าก็จนว่า ทดลองได้ผลแล้ว บ่ว่าเด็กน้อยหรือผู้ใหญ่ นี่ก็ยางนะครับใส่ยางผู้ข้าใส่ยาง อันนี้เพิ่นเอิ้นหนุมานนั่งแท่นครับพี่น้องหนุมานนั่งแท่น นี่แหละครับต้นหนุมานนั่งแท่นครับพี่น้อง บอกนมราชสีห์แล้วก็มาล่ามมาหลายอย่างครับพี่น้อง นี่เพิ่นเอิ้น เงาสีใหญ่ๆตุกปุกครับพี่น้องหนุมานนั่งแท่น อาจสิไปหาซื้อได้ตาม ร้านขายดอกไม้ทั่วไป หม้องเพิ่นขายดอกไม้ครับพี่น้อง ถึงสิมีขายตามบ้านตามเรือนพี่น้องก็อาจจะมี อาจจะมีแต่ผู้ค้าก็ สิเห็นน้อยล่ะครับเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ก็อาจสิบ่ปลูกบ่จัก นี่เพิ่นเอิ้นหนุมานนั่งแท่นดอกสีส้มครับพี่น้อง สิออกดอกสีส้มมีเม็ดด้วยครับแต่ที่แก่ๆมามีเม็ด เอาเม็ดไปเพาะก็เกิดครับพี่น้องหนุมานนั่งแท่นครับพี่น้อง ใบสรรพคุณใบครับ เอามายองเป็น ยองท่าแก้ผดผื่นคันก็หายครับพี่น้อง ยางเอาไปทาบาดทาแผล แห้งครับพี่น้องแห้งได้ผลครับได้ผล ครับก็ลองไปศึกษาเบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับพี่น้องหนุมานนางแท่นครับพี่น้องหนุมานนางแท่นต้นน้อยเพิ่นสิบ่ทันมีแสกเด้ใบสิบ่มีแสกบ่ทันเป็นแสกครับบ่ทันออกแสก อันนี้เกิดจากเม็ดครับพี่น้อง ผู้ขาก็เพาะมา หลายเม็ด หลายสิบอยู่ครับ หลายสิบ เพราะว่าเกิดต้นเดียวนี่ครับพี่น้องได้ผลต้นเดียวนี่ ครับค่าสิได้เบี้ยเพิ่นมา เพื่อต้นใหญ่ตายแล้วก็สิเหลือต้นน้อยครับพี่น้องหนุมานนั่งแท่นเพิ่นเอิ้น ครับ ครับหนุ่มอำนาจเก็บมาเล่าเอามาฝากทั้งหยูกทั้งยาที่ผู้ข้าเคยทดลองใช้ได้ผล ทาง ยามจำเป็นเดือดร้อนครับพี่น้อง เดี๋ยวผู้ข้าสิพามาเบิ่งว่า ต้มแล้วเป็นจั่งใดครับ ผู้ข้าต้มจริงบ่ ต้มกินจริงเลยครับพี่น้อง โอ้ เดือด เดือดครับพี่น้อง เดือดเพาะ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 เลย ครับ ผู้ข้ากะว่างๆกะนั่งจิบอะครับพี่น้อง จิบ นะครับ น้ำก็สิเป็นสีนี่แหละครับ น้ำเป็นสีนี่ ครับ ก็กินน้ำนี่แหละครับ กินน้ำเนี่ย เอาไปรินใส่แก้ว กินเย็นๆ กินอุ่นๆครับพี่น้อง กินอุ่นๆ ขับถ่ายดีครับพี่น้อง ขับเยี่ยวครับพี่น้อง ขับเยี่ยว เพิ่นเป็นยาระบายทางเดินปัสสาวะครับพี่น้อง เอาต้มอีกจักหน่อย ผู้ข้าจั่งสิเอาไปกินครับพี่น้อง เป็นยาขับปัสสาวะ ครับพี่น้อง เป็นยานมราชสีห์ อย่าลืมนะครับพี่น้อง บอกต่อๆกันไปว่านมราชสีห์เป็นต้นแนวใด เป็นยางสีขาวๆนั่นแหละครับ คล้ายๆน้ำนมครับพี่น้อง เด็ดแล้ว เด็ดยอดแล้วก็สิเป็นยางคล้ายน้ำนมนั่นแหละครับ เอาไปต้ม ที่ผู้ข้าฮู้ก็ได้ผลก็คือเอาไปต้ม ต้มแล้วก็บ่มีพิษมีภัยหยังดอกครับ ผู้ข้ากินมาหลายอาทิตย์แล้วก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าผู้ข้าหายเจ็บหลังปวดแอว หายเจ็บท้องครับพี่น้อง หายเจ็บท้อง ครับ หนุ่มอำนาจเก็บมาเล่าเอามาฝากเป็นวิทยาทานครับพี่น้อง เป็นวิทยาทานครับพี่น้อง เพื่อแบ่งปันเกร็ดเล็กๆน้อยๆ เพื่อผู้จำเป็น กะทดลองเบิ่งครับพี่น้อง กับผู้ข้าว่าบ่ให้เชื่อดอก อาจจะถูกกับบางคนก็ได้ครับพี่น้อง อาจจะถูกกับบางคน หรือบางคนอาจสิบ่ถูก ผู้ข้าก็บ่ฮู้ กะยามจำเป็นอยู่ไกลมดไกลหมอ อยู่ท่งไฮ่ท่งนา หรือว่าอยู่บ้านอยู่เฮือน ไกลโรงบอกโรงบาล หรือว่าไกลคลินิก บ่มีหยูกบ่มียา ช่วงจังหวะเจ็บปวดมา เกี่ยวแก่กับเจ็บหลังปวดแอวปวดท้อง เฮาก็บ่ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้น คันเยี่ยวติดขัด เยี่ยวขุ่น เยี่ยวมีเลือดปะปน ปวดท้อง ปวดช่องน้อย ปวดบิด ปวดบิดๆนะครับพี่น้อง ปวดนุบๆ ปวดหน่วงๆ กะเอามาต้มเบิ่งหานำหน้าบ้าน นำข้างบ้าน หัวไฮ่ปลายนา นี่แหละครับ เพิ่นเอิ้นหนวด นมราชสีห์ เอามาล้างน้ำต้ม กินลองเบิ่ง แต่ผู้ข้าทดลองแล้ว ผู้ข้าว่า ผู้ข้าได้ผล เยี่ยวจากแดงกลายขาว หายส่วง เยี่ยวง่ายโล่ง ครับพี่น้อง ได้ผลจริง กะทดลองเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย สู่คู่สู่คน ผู้ข้าหนุ่มอำนาจเก็บมาเล่าเอามาฝากพี่ฝากน้อง บอกต่อๆกันไป จั่งใดกะผู้ข้าขอขอบบุญขอบคุณพ่อพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องหนุ่มอำนาจพาเที่ยว หรือเก็บมาเล่าเอามาฝากครับพี่น้อง เพื่อแบ่งปันเล็กๆน้อยๆ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่าสิมี ขอให้ยืนยงยิ่งๆ นึกสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนา บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเด้อครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่คู่สู่คน เจริญเจริญครับ สวัสดีครับ